ตอนนี้ก็พันจุดกันอีกแล้วนะคะ เป็นการช้อนข่าวค่ะ วันนี้เราอ่านแรงกราฟเหมือนเดิมเลย น้องพุ่งทะลุไปแล้วเราก็ย่อ buy กันสุดๆนะคะ กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งอิง buy ขึ้นมาตอนนี้อิงก็พันจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอิงก็ได้พันจุดเช่นกันค่ะ เมื่อกี้เรา sell กันลงมาตอนนี้เราก็ buy กันขึ้นไปอีกมาดูกันค่ะ โอ้โหสุดจัดสุดจัดนี่ นี่เห็นไหมคะค่ะ buy นี่เรา buy จุดเดียวกันเลยนะคะ แล้วตรง buy ตรงนี้นะอิงจะบอกให้ว่าอิงได้แนะนำในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงโซน buy นะคะ ตรงนี้เนี่ยอิงบอกนักเรียนว่า ถ้าไม่หลุด สิบสี่ มีโอกาสไปข้างบนนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็พากัน buy ขึ้นมานะคะ นี่ buy ขึ้นมา แล้วก็นักเรียนนะคะเขาอ่านกราฟกันเองได้ด้วยนะคะเขาก็ลุ้นไปด้วยกันดีไหมคะ ที่การถือพันจุดเป็นการถือแบบมีเพื่อนๆช่วยกันลุ้นบางคนบอกว่าเทรดสั้นมากเคยเทรดแบบร้อยจุดก็ปิดแล้ว แต่ถ้าในกลุ่มเพื่อนๆบอกกันว่ารอกันนะคะ รอไปด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำกำไรได้อย่างง่ายสบายๆแล้วถือกำไรได้ไกลมากขึ้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ ที่กรุงเทพอิงมีคอร์สสุดยอดเทคนิคฟันกำไรอย่างเซียนนะคะ คอร์สนี้อิงจะพาไปอ่านกราฟแบบละเอียดยิบนะคะ แล้วอิงรับจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะได้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี มาอ่านกราฟด้วยกันแบบนี้แล้วให้โซนกันแม่นๆทุกวันนะคะ แล้วมาทำกำไรด้วยกันค่ะ เจอกันค่ะ